ทำให้เราเกิดปัญหาพื้นฐาน จะผลิตอะไรอย่างไรเพื่อใครเท่าไหร่นะแล้วก็ตั้งราคาเท่าไหร่นะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าในความขาดแคลน จึงมีเศรษฐศาสตร์เกิดขึ้นนะ โดยที่ การที่ ศาสตร์ทางด้านนี้ก็จะทำให้เราสามารถ หาทางจำแนกแจกจ่ายบริการต่างๆเหล่านั้นนะ ได้ตรงตามความต้องการ การศึกษาในทางด้านเศรษฐศาสตร์การจัดการนั้นก็เริ่ม แต่ละคนก็ไม่บอก ทุกคนอ่านอะไร
อันนี้ฟังเพลงไปก่อน
เปิด power เปิด
ให้ผม
point power point ตามอาจารย์นะครับ
เปิดอยู่คนเดียว
ไม่หลายคนครับอาจารย์
ก็คือทุกคนก็ศึกษาในแง่ ที่การศึกษาเศรษฐศาสตร์ศึกษาจากข้อเท็จจริง จากข้อเท็จจริงแล้วก็มาตั้งสมมติฐานความเป็นเหตุเป็นผลอันนี้คือที่จะเราจะทำรายงานเนี่ยก็คือว่า เราก็น่าจะตั้งตั้ง ตั้งหาปัญหาก่อน ว่ามันมีอะไร จากนั้นก็เราก็มาหาข้อเท็จจริงว่าอย่างเช่นสปาของเราปัจจุบันนี้ที่มันนั้นก้าวหน้ามันเพราะอะไรนะงั้นถ้าหากว่าจะก้าวหน้าได้ น่าจะมีอันนี้หรือเปล่านะเช่นอาจจะมีการปรับปรุงมาตรฐานหรือเปล่า เมื่อปรับปรุงมาตรฐานปั๊บนะ เราจะเราจะหาอะไรมาเป็นเครื่องทดสอบสมมติฐานว่ามาตรฐานคือตัวสำคัญนะเมื่อเก็บข้อมูลต่างๆแล้วนะข้อมูลต่างๆเรามีตัวเลขสถิติสนับสนุนเพียงพอไหม จากนั้นเราก็สามารถที่จะ นำเอาตัวนี้มาปรับใช้ได้หลายๆด้านนะอันนี้คือการศึกษาทางด้านเศรษฐศาสตร์นะ ส่วนทางด้านการจัดการก็คือเป็นเกี่ยวกับการหาวิธีการบริหาร ทรัพยากรต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ มันก็ทำให้ input อย่างไรก็ได้ที่ให้มัน output มากที่สุด input เท่าเดิมให้ output มาก หรือ output เท่ากัน อะไรก็ตามที่ได้ input น้อยกว่าก็มีประสิทธิภาพ ก็คือใช้ input น้อยกว่า คือจะมองจะมองจาก ปัจจัยการผลิต ถ้าปัจจัยการผลิตเท่ากันแล้ว การผลิตวิธีไหนหรือวิธีใดก็ตามที่ทำให้ได้ผลผลิตมากกว่า ก็แสดงว่าวิธีนั้นมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าเกิดว่าผลผลิตเท่ากัน วิธีไหนก็ตามที่ใช้ปัจจัยการผลิตน้อยกว่าก็มีประสิทธิภาพ อันนั้นนี้คือการจัดการก็จะพูดถึงเกี่ยวกับประสิทธิภาพ ถ้าประสิทธิผลหมายความว่า ไม่ได้เน้นที่ต้นทุนแต่เน้นทำอย่างไรที่ทำให้ผู้บริโภคนั้นมีความพึงพอใจ ทันที อันนี้คือโครงการโครงการประสิทธิภาพกับประสิทธิผลนี่จะจะแตกต่างกันนิดหนึ่งประสิทธิภาพนั้นเน้นที่ต้นทุน ต้นทุนต่ำสุด แต่ผลได้สูงสุด แต่ถ้าประสิทธิผลก็คือความพอใจของผู้บริโภคสูงสุด ก็เหมือนกับถ้าพูดถึงเวลาเวลาเราเราไปโรงพยาบาล ถ้าเกิดว่าเราเรา เรากำลังปวดอยู่ตอนนั้นนะปวดอาจจะปวดไส้ติ่งนะณขณะนั้นคือความรู้สึกเราอะไรก็ได้ที่มันเร็วแล้วหมอมาถึงเราเร็ว นั่นกับจะแพงถูกไม่ว่านะแต่ขอให้ได้เจอหน้าหมอได้เร็ว อันนั้นคือเรียกว่าประสิทธิผล จะแพงอย่างไรก็ตามเราไม่สนใจแต่ขอให้ ตรงตามความต้องการเราคืออยากจะพบหมอเร็วให้วินิจฉัยผลเร็ว หรืออย่างเช่นณขณะนี้ก็คือ บางทีก็คือ เรารู้ว่าเป็นไส้ติ่งแต่มันยังไม่ถึงขั้นคับขันจริงก็คือต้องผ่าตัด เราก็จะมองว่าผ่าตัดไหนก็ได้ที่ทำให้เกิดรอยแผลเป็นน้อยสุด งั้นเราก็จะเลือกแล้วบางทีก็คือเป็นรอยแผลเป็นแค่ห้า ศูนย์จุดห้ามิล เอ้ยห้ามิลห้ามิลลิเมตรนะครึ่งเซน แต่นี้อย่างเช่นโรงพยาบาลกรุงเทพทำได้แล้ว โรงพยาบาลกรุงเทพก็คือเจาะเข้าไปแล้วเอาเข็มเจาะเข้าไป แล้วก็มีเครื่อง สายยางเข้าไปตัด